อยู่กันในเกม Crisis Fucking Action กับผม Dark Fox นะเหมยก็สำหรับในคลิปนี้ก็จะมาเล่นปืนสไนเปอร์กระบอกนี้กันอีกแล้วนะฮะก็มาฝึกไงสไนเปอร์ฮะ มาหวัดดีนายยิงทะลุไปเลยละกันนะฮะ First Blood ก่อนเลย ก็ตอนนี้คือฝนที่บ้านก็ตกอยู่ฮะก็อาจจะมีเสียงรบกวน <laughs> ก็ขอโทษกันด้วยกันนะฮะเออ ก็อยากเล่นไงก็เลยแบบมาอัดคลิปแล้วกันนะตอนนี้คือมันแบบอากาศเย็นดีไงเหงื่อไม่ออกฮะ เฮ้ยมีคนเข้ามาฝั่งใครเนี่ยเอาฝั่งผมนี่หว่า โอ้ทำไมไม่เข้าฝั่งนั้นนะเพื่อน แม่งชอบเข้าฝั่งผมนะฮะ แม่ แล้วฝั่งนั้นก็มีแค่หนึ่งคนอะสงสารมากเลยอะนายคนนั้นอะ โอ้ดูเพื่อนกูดิแม่งโดดไปโดดมาฮะโอ้โหลาดผมด้วยนะ ไอสัตว์เอ้ย แน่จริงคือมึงไปฝั่งนู้นดิไอ้เหี้ยเนี่ย <laughs> อยากยิงอะเฮ้ยใครเข้ามา อ๋อมีคนออกไปนี่หว่าเอ้าคนนั้นออกไปฮะ อือแล้วเพื่อนกูแม่งฆ่าตัวเองทำไมนะ มึงทำไปเพื่ออะไรฮะ <laughs> เฮ้ยไอคนนั้นมันอยู่ดิ้งวะเนี่ย อ๋อมันเล็งตรงนี้โอเคได้อยู่ฮะ มา รอคนเข้ามาฮะฝั่งนั้น เอ้ยมีเข้ามาแล้วว่ะเฮ้ย หวัดดีพวกนายโอ้โหเพิ่งเกิดอะยิงไม่โดนฮะอือหือปืนกลเลยคนนี้ มาได้เลยฮะ นั้นขอเอาจริงแล้วกัน มาดีมาดี โผล่มาเลยนายเฮ้ยยิงไอ้เหี้ยนี่ดิไอ้เหี้ยนี่ลัดกูจังเลยว่ะไอ้สัตว์เพื่อนกูเนี่ย ขี้ลัดจริงๆอะ ยิงมาเลยนายคนนั้นน่ะยิงเพื่อนกูเลย <laughs> ดูฮะมันซ่ามากอะเออไอ้สัตว์ตายไปดิเพื่อนกูไอ้เหี้ย ทำเป็นเก่งไอ้เหี้ยไอ้หาลากนะฮะ อืม กูอยากยิงมันมากเลยว่ะไอ้เหี้ยเพื่อนกูนะโคตรหมั่นไส้ฮะโอ้โหโดนเลยว่ะไอ้ Barrett ฮะ Barrett อัพเต็มปะเนี่ย โอ้โหยิงโดนได้ไงวะอือหือ double kill ฮะคนนี้เฮ้ยตึงปะเนี่ยไก่ตึงฮะ บางครั้งคือไอ้พวกเนี้ยอย่าประมาทนะฮะไอ้พวกเวลต่ำๆเนี่ยผมบอกไว้ก่อนเลยนะอย่าประมาทมันเด็ดขาดนะฮะมันคมนะ เพราะว่ามันแบบมันฝึกแต่ sniper ไงในโหมดพวกแบบเนี้ยนะฮะโหมดยิงแบบไกลๆอ่ะด่านยิงไกลๆอ่ะแบบเนี้ย มันคมอยู่นะ โอ้เพื่อนกูก็บังเฮ้ยอย่าบังกระสุนกันสิ โอ้โห มาดิมึงโผล่มาดิ มันถือปืนกลมาเลยวะโอ้โหปืนชาโดฮะโอ้โหโดนลูกซองเพื่อนกูยิงตายไปแล้ว โอ้ยคนนั้นมันบุกไปถึงฐานเลยอ่ะเฮียมันเหมือนเหมือนโหดอ่ะเพื่อนกูอ่ะเหมือนโหดมาก แต่โดนยิงตายเลยมึงอ่ะ มาดิ โผล่มาเลยนาย โผล่มาเลย นั่นไงตายหนึ่งเรียบร้อยฮะเรียบร้อยทำมันเก่งไงสัตว์ มาดิโผล่มามึงอ่ะ สับยิงสับยิงฮะโยกยิงโยกยิงแบบ พี บี เออโอ้โหกูโดนเลย <laughs> กูโดนเลยโอ้ย มาดิ เหมือนหล่อ อือหือเพื่อนกูตายแล้วฮะเฮ้ยคมมาคนที่คมอ่ะบาเลตอ่ะนี่ไงคมเหรอมึงไอสัตว์คมนักเหรอไอ้เหี้ย มาดิ ตรงนี้โอ้โหเล่นตรงนี้อีกแล้วโคตรเกลียดแล้ววะ มันยิงยากกับเพื่อนมันยิงยาก แต่ก่อนนะแต่มึงเจอระเบิดกูไอ้เวน โผล่มาดิโอ้โหไม่โดนวะ เอาไปเลยสัตว์ระเบิดเอาไปเออนั่นแหละไอ้เหี้ย ชอบมาเหลี่ยมกับตรงนั้นนะก็โดนระเบิดกูไปดิสัตว์ โผล่มาโผล่มาโอ้เพิ่งเกิดฮะเพิ่งเกิดเฮ้ยใครโหวตอะไรกันเดี๋ยวก่อนกูไม่เอามึงไม่ต้องโหวตกันไอ้สัตว์ เขาก็ไม่ได้โปรนะไอ้เหี้ยจะโหวตหาพ่อมึงอ่ะ นี่ยิงไปเลยยิงไปเลย <laughs> เรียบร้อย นะฮะ ผมฝึกเล่นปืนนี้ไงปืนนี้คือผมว่าผมชอบนะปืน Chasing Demon เพราะว่ามัน <laughs> ผมว่ามันตรงดีอ่ะในการยิงอ่ะ มันตรงมากอ่ะนะฮะ ผมก็ไม่ทราบว่ามันจะ ตรงกว่า Dead Demon หรือเปล่าฮะแต่ผมชอบปืนนี้มากกว่าไงเพราะว่าปืน Dead Demon ผมเล่นไม่ <laughs> ไม่เก่งฮะเออ โอ้โหเพิ่งเกิด โอ้โหยืนยิงแบบโง่ๆเลยคนนี้โอ้เพื่อนกูก็เก็บรัวๆเลยฮะ กูขอบ้างสิเพื่อน ขอแบบช็อตหล่อๆหน่อยได้ปะ มาดิมาดิมาดิ ยิงเข้าไปยิงเช็คแบบมั่วๆไปเลย นี่นี่นี่โอ้โหไม่โดนไม่โดนไม่โดนนี่โดนเรียบร้อยเต็มเต็มอีกตัวหนึ่งเจ็ดคิวอีกคนหนึ่งมาเพื่อน ยิงแบบสุ่มๆไปเลยฮะเดี๋ยวก่อนนะโผล่มาดิเหนือเทพมาดิไอ้สัตว์ยิงไก่ นะ <laughs> ฮะเออกูชอบยิงไก่ไง มามึงมามึงมามึงมา เพราะว่าคนเทพคือมันไม่เข้ามากันนะมันมีแต่พวกไก่อ่ะเออ เนี่ยกูรอคนเทพเข้ามาเนี่ยก็ไม่มีฮะ อยากโดนสไนเทพๆยิงอะครับเออ มาดิ มาไอสัตว์โอ้โหไม่โดนเดี๋ยวก่อนนะกระสุนหมดชิบหายแล้วเอาปืนพกไปเล่นแล้วกันนะ จะไหวไหมเนี่ย เฮ้ยวันดีโอ้โหโดนแล้วไม่ไหวว่ะด่านนี้ มันเข้าใกล้ยากมากอ่ะมันต้องแบบซิกแซกหลบไปอ่ะโอ้โหมันหลบยากเหมือนกันนะ เพื่อนกูโดนแล้วฮะรัวๆแล้วฮะงานนี้รัวๆเลย โอเคมาดิยิงไปไม่โดนนะฮะ มึงโผล่มาไอ้สัตว์โผล่มา โอ้ยไม่โดนเชี่ยเอ้ยโอ้โหเพื่อนกูได้ฮะ แต่ก่อนนะอีกคนนึงมันแอบตรงนี้ไอ้เหี้ยนี่มันแอบตรงนี้ เหมือนตึงอ่ะไอ้เหี้ยเหมือนตึง บาเลตมึงอะเหมือนตึง ยิงให้ยับหมดอะกูอะมาดิ ปืนราคาถูกอะนะมึงอะไอ้เหี้ยบาเลตอะ โอ้โหเนี่ยโดนแล้วปืน <laughs> โดนปืนราคาถูกแล้วฮะมาดิระเบิดไปมึงเข้ามาฮะ เออเออโดนเจ็บหนักไปดิไอ้สัตว์นี่ไง เฮ้ยมาโผล่มามึงโผล่มามึงโผล่มา ไม่โผล่ฮะไม่โผล่ แต่แป๊บนึงนะตรงนี้ โอ้เพื่อนกูออกไปตายฮะ เฮ้ยโอ้โห มันเอาเฮ้ย มันเอาเรื่องอยู่ฮะคนนี้นี่ไงเฮียอีกคนนึงอ่ะมันแอบตรงซอกตรงไอ้ตู้ตรงนั้นน่ะ แต่ก่อนนะแต่ก่อนนะใครปาระเบิด <laughs> ใครปาระเบิดวะมันไม่ถึงไอ้น้อง อย่างเงี้ยถึงแน่ๆนี่ไงล่ะเต็มเต็มปะละนายระเบิดอ่ะระเบิด sniper รู้จักเปล่า เอ้ยระเบิดใครปามาเพื่อนกูดีกว่า เฮ้ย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 คนเทพก็มาละนะฮะเล็กกว่าเล็กกว่า เล็ก เอ็ม สามเจ็ด นะฮะอ้าวมาดี เอ็ม สามเจ็ด แล้วไงอ่ะกู M อ่ะนะฮะกูเป็นตระกูล Demon อ่ะแล้วไงไอ้สัตว์ มาดิ ยิงแบบสุ่มๆเฮ้ย loading ก่อนใจเย็นเพื่อนใจเย็น เฮ้ยเฮ้ย ไอ้เหี้ยนี่ก็คมยังเลยฮะคมมาก มึงมาหน่อยดิ เฮ้ยทีมกูมีแฟตไนท์เอ็มว่ะเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ยตรงนี้มันยิงไม่โดนวะ นี่ไงเฮียเล็ก เอ็ม สามเจ็ด เหรอ ไอ้สัตว์ ก็แค่นั้นน่ะ มาดิมาดิ มาอีกสิมึงมาอีกสิอือหือกูโดนแต่ Barrett ยิงว่ะเฮ้ยไอ้นี่มันคมจริงฮะ มันไก่โคตรคมเลยว่ะ อือหือไม่โดนไม่โดนโอ้เพื่อนกูเต็มแล้วตรงนี้ฮะ <laughs> โอ้โหปืนเดทอ่ะเดท Demon M ซะด้วยนะฮะเอามาดิวัดกันหน่อยปะล่ะเดทมึงกับปืน Chasing กูอ่ะใครจะเหนือกว่ากันน่ะโอ้โหแม่งเพื่อนกูบังอะไรวะเนี่ย บังกันเหลือเกินนะพวกมึงอ่ะ นี่ไงเฮียมาโอ้ทะลุไปดีครับน้องอือแบบนอนหนอไปดีฮะ ตรงนี้ตรงตรงไอ้ตรงรถเนี่ยมีฮะมีอยู่มันแอบอยู่เพื่อนระวังนะมันแอบอยู่ <laughs> มันแอบเนียนอยู่ไอ้สัตว์นั่นน่ะ มึงโผล่มามึงโผล่มา ยิงแบบสุ่มๆโอ้โหโดนแล้วฮะ อยู่ตรงนู้นแน่ๆเลย ประมาณแถวเนี้ย ตรงเนี้ย มาดิมึงโผล่มาดิมึงโผล่มาเลยสัตว์มึงโผล่มาเฮ้ยใครยิงอะไรกูนะฮะเป็นกลแน่ๆยิงกูนะฮะ อือหือไม่โดนฮะ เฮ้ยตรงนี้ตรงนี้เพื่อนระวังเพื่อน ระเบิดไปสัตว์แอบแอบหาพ่อมึงอะ เออเรียบร้อยโอ้โหที่นี่มันทำไปเก่งวะเฮ้ยไอตัว P R O Z U E S เนี่ยฮะ แต่ก่อนนะมึงไอ้เหี้ยขอดูสกอร์หน่อยซิว่าเท่าไหร่ฮะมันโคตรมันเลยว่ะด่านเนี้ยกูชอบมากด่านเนี้ยฮะอย่างชอบ มาดิ เอ่อได้ยี่สิบห้าคิวอ่ะก็ถือว่าดีอยู่ฮะดีแบบมากๆเลยอ่ะ เอ่อโอเคมา เล่นต่อป่ะนายมาห้องเดิมนี่แหละเล่นต่อกันนะรอคนรอคน รอคนเข้ามากันนะ มาเริ่มเกมกันได้นะฮะแม่งออกไปกันหมดเลยเหลือหนึ่งหนึ่งอีกแล้วนะฮะตอนนี้ มาดิ เฮ้ยใครเข้ามาฝั่งกูเนี่ย โอ้ทำไมไม่ชอบเข้าฝั่งนั้นกันนะโอ้โหอะไรกันเนี่ย มันไม่ใจเลยเพื่อนอยากอยากยิงพวกมึงมากเลยอะเฮ้ยไอ้เฮี้ยนี่ดีกว่า <laughs> นะฮะเออไอ้เฮี้ยนี่มันเข้ามาฮะฝั่งนั้นไอ้เฮี้ยที่มันคมๆอ่ะทีมกูตาที่แล้วอ่ะ <laughs> นะฮะเอาไปแล้วกูอยากยิงมึงมากเลยตอนเนี้ยอยากยิงฮะอยากยิงมาดิ มา มันคมมามึงไงสัตว์เหมือนรอ ไม่โผล่ไม่โผล่ไม่โผล่ มีเชิงมีเชิงมีเหลี่ยมโอ้โหเหลี่ยมปาระเบิดเหรอ กูรู้ไหนสัตว์กูไม่อยู่ตรงนั้นหรอกตรงรถแต่มันโดนระเบิดนะฮะเอาไปเลยมึงไงสัตว์ตรงนี้ด้วยเอาโดนนะโดนโดนโดน เออไม่มาไม่มานี่ไงเฮียยิงทะลุแม่งเลยสัตว์กูรู้มึงแอบอยู่ตรงนั้นน่ะ มันไม่เนียนนะเพื่อนกูรู้กูเห็นหมดแล้วเพื่อนกูไปไหนวะเนี่ยอ๋ออยู่นี่ดีกว่า กูคิดว่าเพื่อนกูหายไม่ใช่ <laughs> อยู่ตรงนี้ เฮ้ยเพื่อนระวังนะเพื่อนมันคมนะคนเนี้ย ระวังนะ ปืนวาวนี่ไงลั่นหัวแบบเหนาะเหนาะปะละน้องอือ มาดิมาดิมาดิ ยิงเข้าไปฮะไม่โดนฮะเพิ่งเกิดฮะตอนนี้ โอ้โหมันแอบมันขี้แอบเฮ้ย ไม่โผล่ไปเลยฮะไม่ไม่โผล่ให้ตรงนี้ดีกว่านี่ไงสัตว์ที่เพื่อนล่อ <laughs> โอเค loading ก่อนนะฮะเตรียมพร้อมไว้ก่อนแล้วกัน ทำไมคนมันไม่เข้ามาเลยเนี่ย <laughs> รอตั้งนานแล้วยังไม่มีใครมาเลยวะ อะไรครับเนี่ยใน map นี้มาดิมาดิสัตว์มา มีการปาระบงปาระเบิดนะไม่โดนกูหรอกไอสัตว์ นี่ไงเฮียห้า kill แบบเหนาะเหนาะไปดิครับน้อง มารอฮะรอ อย่าออกนะมึงเฮ้ยมีคนเข้ามาแล้วว่ะฝั่งนั้นน่ะจะตึงเปล่านะฮะตึงหรือเปล่า ก็มาดี นี่ไงไม่ตึงฮะไม่ตึง โอ้โหมันหลบตรงรถว่ะ ยิงไปฮะยิงแบบสุ่มๆไปเลยตรงนี้ อืมออกมาก็โดนดิเออ อีกคนหนึ่งเพิ่งเกิด มีเกาะเกิดอยู่ มันอยู่ตรงเนี้ย เฮ้ยคุณฮีเข้ามานี่ว่ะทีมใครวะเนี่ยทีมผมหรือเปล่าคุณฮี นี่ไงเหนือเทพเลยฮะเออ reloading ก่อนละกันจัดไป มาเข้ามาเข้ามาไอสัตว์เข้ามาไอคนเนี้ย แม่งกระสุนหมดชิบหายละ มาดิมาดิมาดิ ไอคนนี้ใช้ปืนแฟลชไนท์ เอ็ม สามสิบหก นะฮะโอ้โหโดนเลย <laughs> มา นี่ไงไม่โดนฮะ อืมไม่โดนชิบหายละระเบิดไปเลยมึงไอสัตว์ระเบิดไป แอบแล้วมึงไอ้เหี้ยอย่าแอบ อย่าแอบโอ้โหแม่งไม่โดนว่ะ เอาคุณฮีโดนละฮะนี่ไงเหี้ยตายไปดิไอ้สัตว์เหมือนรอเอาคุณฮีออกทำไมอะเอา มาหยุดเล่นกันก่อนนะ มาฮะมาฮะมาฮะมาเข้ามาเข้ามาเข้ามา เขาอาจจะไม่แบบถนัดก็ได้นะแต่แต่ผมแบบถนัดไงหมดนี้นี่ไงยิงแบบทะลุไปเลยดิไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยมันเก่ง มาเด้ ยิงให้แบบหัวลั่นเลย มามึงมามึงมาเข้ามาเข้ามายิงมายิงมา โยกยิงโยกยิงโยกยิง <laughs> โยกยิงแม่งไม่โดนนะฮะ มันแบบมันเหมือนหล่อปะกูเนี่ยนะฮะ เฮ้ยมาดิโอ้โหโดนแล้วฮะแม่งโคตรคมเลยว่ะมันเอาแล้วว่ะมันเอาเรื่องแล้วว่ะเฮ้ยคนที่ใครเนี่ยคนเทพเปล่านะฮะเทพทูหรือเปล่า อยู่ฝั่งใครวะ โดนที่นี่ฮะ เฮ้ยมันเอาแล้วมันเอาจริงแล้วว่ะ มันเปิดโปรวะเนี่ย <laughs> มันเปิดโปรหรือเปล่าเนี่ย แม่งมันกดเปิดโปรแล้วฮะตอนนี้มาดิไอ้สัตว์มามึงมึงก็มาดิเปิดโปรแล้วไงอะ มามึงเข้ามา โอ้ยอยู่ฝั่งนั้นนี่หว่าไอ้คนนั้นน่ะมันคือปืนอะไรวะน่ะเอ็มนะฮะไม่รู้เหมือนกัน มามึงมามึงมามึงมา โหเลือดเหลือสิบอะ ตอนนี้ ก็ขอจริงจังก่อนนะเพราะว่าฝั่งนั้นคือมันเอาจริงกันแล้วฮะ แต่กูต้องแบบโชว์ตึงบ้างแล้วกันโชว์ตึงนะ โหเลือดไม่น่ากินมากเลยเพื่อนเออสวยเพื่อน loading ก่อนนะใจเย็น มา มึงโผล่มาดิเวน อือหือไม่โดนฮะ มามึงมาแอบตรงรถกันตรงนี้ นี่เรียบร้อยตายไปดิสัตว์ มันโหดแต่มึงอะ มึงมาดิมึงมาดิ ไม่โดนฮะ โดนแล้วโดนอีกแล้วนะคนนี้ มายิงเข้าไป ยิงอัดยิง wallbang เข้าไปโอ้โหมาแบบนี้ก็หนอหนอดี ไอ้เฮียเดินแบบโง่ๆแบบเนี้ย <laughs> นี่ไงไอ้สัตว์แก้แค้นมันดิไอ้เวน เหมือนหล่อมึงไงไอ้เฮียเปิดโปรแล้วเหมือนหล่อเปล่านะฮะเออ <laughs> เรียบร้อยเนาะเนาะเจ็ดคิวฮะกูเอาจริงละมา มามึงมามึงมากันให้หมดเลยมา อยากยิงคนตึงว่ะเฮ้ย มาหลบก่อนแล้วกันไอ้เหี้ยไม่แอบตรงนี้ <laughs> กาโก้กาโก้ โอ้โหอยู่ไหนวะเนี่ยมองไม่เห็นนะมาอยู่ตรงนู้นแน่ๆเลยว่ะไกลๆอ่ะเอ้าเฮ้ยกูยิงโดนได้ไงเนี่ย ลั่นหัวแบบเหนาะเหนาะเลยฮะกูยิงแบบมั่วๆนั่นน่ะแม่งโดนเฉยเลยอะไรวะ แม่งยิงแบบยิงสุ่มยิงขี้เดาฮะแม่งโดน แม่งหลบไปได้ฮะ แต่แป๊บนึงนะ โดนไปดิ มาตีโผล่มาดิโผล่มาดิ อุ้ยไม่โดน ไม่โดนฮะ โดน อีกคนนึงตรงนี้กูเห็นนะมึงไอสัตว์กูเห็นนะมึงโอ้โหโดนแล้วเพื่อนระวังนะเพื่อน อย่าแจกนะเพื่อนทีมกูอย่าแจกนะเพื่อน กูแบกแบบเหนื่อยมาก มาดิมาดิมาดิโผล่มาโผล่มาโอ้โหสองคิวแบบเหนาะเหนาะเลยไอสัตว์ โอเคใครทักเฟซมาอ๋อคนนี้ทักเฟซมาโอเคเดี๋ยวค่อยตอบนะขอ เล่นก่อนนะเออกำลังตึงเลยตอนนี้แม่งดูแต้มดิ ไอสัตว์มาไอเหี้ยบุกมาแบบนี้เลยเหรอเหมือนหล่อ ไม่โดนไอ้คนนี้ โหปีกมึงเห็นชัดมากอะ <laughs> ปีกมึงแบบเห็นชัดแบบชัดเจนเลยว่ะเฮ้ย เฮ้ยใครโหวตอะไรกันไอสัตว์ฝั่งนั้นมึงไม่ต้องโหวตไอสัตว์มันไม่ได้เล่นโปรหรือเปล่าไม่รู้นะแต่กูไม่โหวตมันอะมันแบบมันชอบมาแจกให้เราอะ <laughs> กูไม่โหวตหรอกไอ้เหี้ยนะฮะ มาดีมาดีเพราะว่ามันทำแต้มให้ไง <laughs> ยิงไปเออโดนไปดิไอสัตว์ โหระเบิดควันใครวะเนี่ยมันหรือเปล่าเนี่ยมันปามาปะ กูยิงแบบมั่วๆโอ้โห มึงมาดิเฮียเนี่ยมึงมาดิ มีคนบุกมาฮะตรงนี้ ระเบิดไปสัตว์มึงอย่าแอบไอ้เหี้ยอย่าแอบมึงอย่าแอบไอ้เปรต นะฮะ มาดิไอ้เหี้ยยิงกูจังเลยสัตว์ อีกคนนึงตรงนี้ ระเบิดไปดักไปปาดักไปฮะ โดนตาย จบจบไปนี่ไงลั่นหัวแบบเหนาะเหนาะปะล่ะ มาดิมาดิระเบิดควันอีกแล้วโคตรเกลียดเลยฮะระเบิดควันเนี่ย อ่ามีคนเข้ามาหนึ่งคนนะตอนนี้เฮ้ยเห็นเลือดใครแวบๆอ่ะ เลือดน่ากินมากอยู่ไหนไอสัตว์นี่เอ้ยไม่โดนอ่ะเฮ้ย ไม่โดนได้ไง โอ้โหไอสัตว์มา ตายหนึ่งตัวฮะอีกคนนึงไอคนนั้นน่ะเทพทัวนี่ไงโดนไปดิเวนเหมือนหล่อ อีกคนนึงมาแอบตรงเนี้ย มันต้องแบบจริงจังแล้วฮะ โหมันยิงรัวๆแล้วแบบทีมกูไม่งอย่าแจกสิทีมกู โอ้ยกูปวดหัวเลยโว้ยตอนนี้นะฮะ มาดิ มีคนเข้ามาหนึ่งคนนะฮะ อือหือไม่ได้ปะ มากูจริงจังละ ขอเงียบก่อนฮะตอนนี้สมาธิแป๊บหนึ่ง มึงอยู่นี่ใช่ไหม มึงอยู่ตรงนี้ใช่ไหมตายไปเฮีย มาอีกคนหนึ่งมา เออเรียบร้อยจบเกมชนะเว้ยเป็นไงล่ะไอ้ควาย ไอ้เฮียมันตึงอ่ะกูตึงกว่าไอ้น้องอย่ามาซ่ากับพี่รู้เปล่า เออ ไอ้เฮียสะใจชิบหายเหมือนตึงอ่ะไอ้คนนั้นน่ะเหมือนตึงชิบหายอ่ะ นี่ไง สามสิบสองคิวแบบเหนาะเหนาะไปดีครับน้องเออ โอเคก็ประมาณนี้นะฮะขอซ่อมปืนก่อนแล้วกันก็ถ้างั้นสำหรับในคลิปนี้เราก็มีกันเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันผมชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยกันนะก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันก็บ๊ายบาย